ยากาศดีๆนะคะทุกคน อากาศดีมากค่ะ เช้านี้มาก พระอาทิตย์สวยมากเลยจ้ะ นู่นเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะหล่อเลยจ้า อากาศดีมากนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ เราก็มาใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วนี่ก็มาชมพระอาทิตย์ค่ะ ยามเช้านะคะทุกคน พระอาทิตย์สวยมากจ้ะ สวยงามยามเช้านะคะ นี่ก็เป็นภาพที่สวยงามค่ะ เช้าๆยังมีหมอกอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าดีมากๆค่ะทุกคนค่ะ อากาศดีดีนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ พวกเราก็มาใส่บาตรกันเนาะตาม อ่านี่แหละค่ะ ก็อาจารย์แดงขับรถมารับนะคะของพระนะคะทุกคน ค่ะเช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะ ไม่ร้อนจ้ะ มีหมอกลงบางๆนะคะทุกคนจ้ะ ใส่บาตรยามเช้ากันค่ะ ท่านไหนว่างก็มาใส่นั่นแหละนะคะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะของพวกเราทุกคนค่ะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าพระอาทิตย์สวยงามค่ะทุกคนค่ะ สวยเป็นสีเหลืองทองมากๆนะ อืม หลวงพี่ก็ไปแล้วจ้ะ หลวงพี่ก็ไปละ เดินบิณฑบาต นี่คือวัดที่สองนะคะ ก็เป็นวัดที่สองค่ะ วัดแรกก็จะเป็นวัดบ้านตูมค่ะ วัดที่สองก็จะวัดพระธาตุหนองแวง วัดพระอารามหลวงนะคะ ก็อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใสค่ะ ชมพระอาทิตย์ด้วยกันนะคะสำหรับเช้านี้ อากาศดีงดงามค่ะ มาชมคลองน้ำค่ะ คลองผักตบชวานะคะทุกคน คลองผักตบชวาเนี่ยก็มีมีผักตบชวา มีผักบุ้งเนี่ย ผักบุ้งริมคลองนะคะ ยอดผักบุ้งริมคลองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เอออร่อยมากๆเลยนะ นี่แหละผักบุ้งริมคลองอย่างเงี้ย อร่อยมากนะคะเนี่ย เนี่ยยอดอ้วนๆอย่างเงี้ยค่ะ ยอดอ้วนๆอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ยอดอ้วนๆอย่างเงี้ย โอ้ย เนี่ย คือจริงๆอ่ะถ้าอยู่ริมคลองน้ำแบบนี้นะทุกคน เออ ถ้าอยู่ริมคลองน้ำแบบนี้นะ ก็ผักตบเนี่ย ยอดผักตบเนี่ย อร่อยมากเลยนะคะ เอาไปต้มเด้อ จิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อยมาก อร่อยดีมีประโยชน์จริงๆนะ ยอดผักตบชวานะคะทุกคน อืม ไป เราก็ไปดู อู้พระอาทิตย์ด้านนู้นสวยจริงๆค่ะ สวยมาก
เนาะเตรียมน้ำเด้อจานเราบอก
หยาดแล้วเจ้าค่ะ
เออเอาสั่นเอา
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
นึกว่าใครเห็นมาจอดรถดูอยู่ตรงโน้น
อ๋อ สวยงามยามเช้านะคะ วันนี้ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะทุกคน อากาศดีมากๆค่ะ เช้านี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ จิตใจเบิกบาน เราก็มาใส่บาตรเช้ากันนะคะ ทุกคนพระอาทิตย์สวยมากๆนะคะ พระอาทิตย์สวยค่ะกำลังขึ้นนะคะ สวยมากค่ะทุกคน